สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะกรอบเวลา 1-10 มกราคม 2564 นะคะ ก็ดูกันเป็นแนวทาง ราศีสิงห์ค่ะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเลยนะคะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้ว ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เริ่มกันเลยที่ การงานการเงินกันนะคะ ราศีสิงห์ 1-10 มกราคมนะ การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อย นะเหนื่อยแล้วก็มีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เรื่องของการเดินทางนะไม่ว่าใกล้ว่าไกลนะคะ ต้องเหนื่อยต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันคือมันอาจจะไม่ใช่ คือไพ่การเดินทางไพ่ความเหนื่อยไพ่การพยายามที่จะ ผลักดันความสำเร็จนะคะ คือเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่งานคุณเหนื่อยอ่ะมันมีอะไรต้องทำเยอะแยะเต็มไปหมดบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างบางท่านเปลี่ยนแปลงบางท่านโยกย้ายนะเปลี่ยนความรับผิดชอบเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยน รูปแบบของการทำงานบางทีอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงจากตัวคุณเองบางท่านโยกย้ายถิ่นฐานด้วยซ้ำนะคะก็ถือว่า เหนื่อยแล้วก็ต้องต่อสู้แล้วก็ต้องอดทนมากมันมีการปรับตัวค่ะชาวราศีสิงห์ มันมีการปรับตัวซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ในขณะเดียวกันไม่ต้องกังวลใจอาจจะมีท้อแท้บ้างเป็นบางครั้ง <laughs> คือบางทีมองไปทางไหนมัน ก็เจอแต่สิ่งที่เราจะต้องเข้าไปจัดการเอาอันนั้นก็เป็นปัญหาเราก็ต้องไปเคลียร์ไปจัดการคือเรียกได้ว่า ท้อเป็นบางวันแต่ว่าท้อไม่นานนะคะท้อไม่นานถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณรับมือได้ค่อนข้างดีผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าหรือคนรอบข้างก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือคุณนะคะถือว่าโอเคเลยทีเดียวเหนื่อยแต่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ 1-10 มกราคม การเงินล่ะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ การเงิน สบายๆ <coughs> ไม่เดือดร้อนเอาว่าอย่างนี้ก็แล้วกันไม่เดือดร้อนแต่มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นที่ว่าอุ้ยมีเงินเข้ามาเยอะได้เงินก้อนนะเงินแบบว่าคล่องตัวสุดๆไม่ขนาดนั้นนะแต่มันก็มาเรื่อยๆมันเป็นเงินที่มาจากการทำงานจากการทุ่มเทของคุณมานะคะมันจะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอ่ะพอเราจ่ายออกไปก็จะมีเงินใหม่เข้ามาแต่ตัวคุณรายจ่ายจะจ่ายค่อนข้างเยอะจ่ายเพื่อคนอื่นบ้างนะคะเพื่อคนอื่นเพื่อคนรอบข้างคือให้ความช่วยเหลือเขาไปหมดน่ะต้องระวังใจดีนะคือเงินออกมันไม่ใช่ออกเพื่อตัวเองนะคือถ้าเป็นออกเพื่อตัวเองซื้อของให้ตัวเองก็จะเป็นของที่ของกินเนาะ <laughs> ของกินหรือของที่แบบว่ามันอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่เรารู้สึกว่าอยากได้อยากได้อยากซื้อแต่มันจะเน้นไปที่แบบว่าช่วยคนอื่นด้วยอะค่ะชาวราศีสิงห์ <coughs> ก็ต้องประคับประคองแบบว่าอย่าให้มันมากจนเกินไปหรืออย่าให้เราเดือดร้อนแต่โดยรวมแล้วไม่เครียดไม่กดดันมันจะมีปัญหาความล่าช้าบ้างเล็กๆน้อยๆสำหรับการเงินชาวราศีสิงห์แต่ว่าก็สามารถที่จะประคับประคองให้ผ่านไปได้นะคนรอบข้างก็ยังคงช่วยเหลือนะคะเหมือนกับว่าถ้าเราเดือดร้อนด้วยหน้าไพ่ของคุณไม่ว่าจะเป็นการงานหรือเป็นการเงินคนรอบข้างพร้อมที่จะยื่นมือมาช่วยเหลือเราดังนั้นไม่ต้องกังวลใจนะคะถือว่าเงินน่ะสบายๆงานจะเหนื่อยจะหนักนะคะ ต่อไป ดูความรักกัน <coughs> เริ่มที่คนโสดกันก่อน คนโสดราศีสิงห์ 1-10 มกราคมค่ะ ไพ่การเดินทางชาวราศีสิงห์ก็มามีโอกาสที่จะพบจะเจอคนถูกใจนะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่พบเจอคนถูกใจนะคะมีการพูดคุยกันมากขึ้นอาจจะเป็นต่างชาติได้ด้วยนะบางท่านมีต่างชาติเข้ามาคุยหรือบางทีอาจจะเจอคนไทยที่เคยไปทำงานต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยแต่คุณจะเจอช่วงที่คุณเดินทางนะคะก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างดูโอเคนะสำหรับคนโสดมีคนคุยแต่ว่าคุณเองต้องบอกว่าคุณก็พอ <coughs> ขออภัยค่ะพออกพอใจในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่อาจจะเป็นไปได้ว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมไม่มีเรื่องไม่สบายใจอยู่ในใจอาจจะดูไปเรื่อยๆก่อนไม่ค่อยไว้วางใจกลัวผิดหวังกลัวไม่เป็นอย่างที่เราคิดอาจจะคิดว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรา มุ่งไปที่เรื่องของการทำมาหากินนะคะหาเงินหาทองสร้างเนื้อสร้างตัวอาจจะเหมาะกว่าหรือเปล่านะคะ เรื่องราวเก่าๆคือคุณคิดถึงการ move on คิดถึงการทิ้งอดีตนะแต่บางทีบางใจเราพอเวลามีคนเข้ามาแล้วก็จะนึกถึงคนเก่าขึ้นมาทันทีพอมีคนใหม่มาก็จะเทียบกับคนเก่าแล้วเป็นยังไงนะน่าสนใจหรือเปล่าแล้วก็จะเนี่ยคิดถึงเรื่องราวเก่าๆก็ทำให้วนเวียนว่าบางทีเราอาจต้องรอให้เราเข้มแข็งรอให้เรารู้สึกว่ามั่นอกมั่นใจมากกว่านี้นะคืออาจจะเป็นช่วงที่เราอยากอยู่คนเดียวรักสันโดษมากกว่าปกติรู้สึกว่าเป็นโสดแบบนี้ก็ดีเป็นโสดแบบนี้ก็มีความสุขดีไม่ได้เดือดร้อนก็เลยไม่รีบร้อนแต่ว่าเอาเป็นว่า 1-10 มกราคม 2564 คนโสดราศีสิงห์มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคุยเจอคนถูกใจจากการเดินทางนะหรือบางทีอาจจะเป็นมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันนะแต่เพียงเดี๋ยวเราอยากที่จะถือสันโดษแบบนี้ไปก่อนนะคะอ่ะก็ว่ากันไป มาดูคนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะ ขอพูดถึงชาวราศีสิงห์ที่ความสัมพันธ์ดีมาโดยตลอดนะคะ จะดีต่อเนื่องไปไหมมีอะไรต้องระวังหรือเปล่าสำหรับชาวราศีสิงห์ต้องบอกว่า 1-10 มกราคมนะคุณกับแฟนของคุณนะยังรักกันดีนะยังรักกันดีใช้เวลาร่วมกันเยอะด้วยนะคะเป็นใช้เวลาร่วมกันมีงานเลี้ยงปาร์ตี้สังสรรค์งานรวมญาติรวมกลุ่มนะคะทุกสิ่งทุกอย่างดูดี คือจะบอกว่าบางทีน่ะ คุณกับแฟนคุณพร้อมกับครอบครัวทั้งสองฝ่ายอาจจะได้พูดได้คุยกันในเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมายการใช้ชีวิตร่วมกันได้นะคะ ถามว่าคุยแล้วสะดวกราบรื่นไหม อาจจะต้องเผื่อใจไว้หน่อยคืออาจจะมีเงื่อนไขหรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะอาจจะสมมุติว่าถ้าคุณคุยเรื่องอนาคตก็อาจ จะมีปัญหาในเรื่องของอาจจะถ้าจะแต่งงานก็มีปัญหาเรื่องสินสอดอาจจะคุยกันไม่ลงตัวหรือบางที เรื่องของการเงินอะไรประมาณนี้นะคะทำให้รู้สึกว่าบางทีอาจจะ มีไม่ได้ดั่งใจมีหงอยๆทำให้เราแบบเศร้าๆบ้างแต่โดยรวมแล้วมันดีมากนะคะคือต้องบอกว่าบางทีในความสัมพันธ์ถ้าคุณต้องการให้มีความสุขมากขึ้นมากขึ้นบางทีเรื่องบางเรื่องเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาแล้วไม่ว่าความผิดพลาดของคุณหรือความผิดพลาดของแฟนคุณปล่อยได้ปล่อยผ่านนะคะเรามองไปที่อนาคตดีกว่านะมองไปที่อนาคตว่าเราจะสร้างอนาคตร่วมกับคนคนนี้นะเพราะฉะนั้นมองไปข้างหน้าไม่มองย้อนกลับปัญหาอะไรช่วยกันแก้ไขแล้วทุกอย่างจะดีมากๆนะคะ คือเรียกได้ว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างใจนึกอะ <coughs> ทีนี้มาดูชาวราศีสิงห์ที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านั้นนะคะซึ่งปัญหาอาจจะแตกต่างกันไปนะคะในแต่ละท่าน มาดูกันว่า 1-10 มกราคมนะคะมีแววว่า จะได้ปรับความเข้าใจกันไหมมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจชาวราศีสิงห์มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจมีโอกาสได้พูดคุยนะคะคือหน้าไพ่ออกมาดีมาก นะเพียงแต่ว่าอีกแล้ว <laughs> หลายๆท่านที่ดูประจำจะรู้สึกว่าแม่หมอจะพูดดีดีตอนแรกแล้วก็มีแต่ว่าแต่แต่แต่มามันก็จริงคือหน้าไพ่ต้องบอกว่ามันไม่ได้ดีทั้งหมดทุกใบ นะมันมีความลังเลใจ มันมีระยะห่างอยู่ใครบางคนยังไม่แน่ใจ เช่นเหมือนกับว่าคุณอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องราวต่างๆนานานะคะแต่ว่าพอช่วง 1-10 มกราคมเนี่ยโอกาสจะได้พูดได้คุยกันก็มีโอกาสที่คุยกันแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้นมีแต่เพียงแต่ว่ามันไม่เหมือนเดิม 100% นะคะมันมีภาพมีไพ่เดอะฟูลมีเด็กไม้นะคะสองใบนี้ออกมาในแนวที่ก้ำกึ่งว่ามันยังมีระยะห่างระหว่างคุณกับแฟนคุณใครบางคนยังรู้สึกว่าโอเคละเราคุยกันเราชัดเจนว่าเราอยู่ในจุดไหนเราจะไปในทิศทางไหนแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นมันต้องใช้เวลาต้องรอให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะอาจจะเป็นไปได้ว่า มันมีเรื่องของการที่ใครคนใดคนหนึ่งไม่มีเวลาให้ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันแบบ 100% ใครบางคนยังต้องเดินทางไปนู่นมานี่ ใครบางคนยังอยากที่จะมีอิสระ ใครบางคนยังมีภารกิจอย่างอื่นที่อยากจะทำที่เขารู้สึกว่าเขาสนุกกับเรื่องอื่นอยู่ อาจจะคิดว่าโอเคเราเข้าใจกันแล้วนะ แต่ว่าระดับความสัมพันธ์เราอาจจะยังไม่เต็มที่ 100% แต่ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ชาวราศีสิงห์คุณจะมีความสุขมากขึ้น สบายใจมากขึ้น แม้ว่าบางทีใจเราก็จะมีอารมณ์แบบสองจิตสองใจเล็กๆว่าก็ไม่รู้แหละว่ามันจะเป็นไปได้ดีแค่ไหน แต่ว่าแค่ช่วง 1-10 มกราคมเนี่ยเราไม่เครียดเราไม่กดดันรู้สึกสบายใจมากขึ้นผ่อนคลาย คุณเองอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่า อยากที่จะให้มีระยะห่างนี้ด้วยซ้ำ คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเป็นเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ โดยรวมความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่ทุกอย่างชัดเจนมากขึ้น ได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้น เพียงแต่ว่าการจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบ 100% ในความสัมพันธ์ก่อนที่จะมีปัญหากันเนี่ย มันต้องใช้เวลานะคะ ก็ยังต่างฝ่ายต่างได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการ เพียงแต่ว่าจะเข้าใจกันมากขึ้น ไม่เครียดไม่กดดัน ไม่จมอยู่กับปัญหาแล้วนะคะ ก็ให้กำลังใจกัน 1-10 มกราคม 2564 ดวงชาวราศีสิงห์งานเงินความรักความสัมพันธ์ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โอกาสหน้ากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ